จุดธูปดอกเดียวเรียกแล้วก็มาก็จะเป็นสัมภเวสีกับผีนั่นแหละ แล้วอะไรเอ่ยที่ทหารไทยวางลวดหนามปุ๊บโผล่ปั๊บยั่วยุทันทีค่ะ
บ้านอยู่แถวนี้เหรอ ดูอะไรกัน ไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่เคยนี่บ้านไม่มีอ่ะ อย่ามาขโมยนะมึง จะมาขโมยเอาไปเลย
น่ากลัวกว่าผีก็สิ่งนี้แหละค่ะไม่ต้องจุดธูปแค่เอารั้วลวดหนามมาวางปั๊บแล้ววางในผืนแผ่นดินของประเทศไทยพอวางเท่านั้นแหละค่ะโหทันทีเหมือนนอนซุ่มอยู่แถวตามรากต้นไม้อ่ะ
เป็นอะไรกันรั้วนักหนานะ
เขาชอบนะ
ใช่ เห็นไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยนะ
พอเห็นปุ๊บเนี่ยเด้งปั๊บเลยเด้งมาพร้อมกับไม้ด้วยนะรอบนี้พี่ต้น
โอ้เลยฮะ
เอามาเคลียร์เอามาดันรั้วลวดหนามของทหารไทยบางจุดทหารกัมพูชาลุกขึ้นมาทำลายบ้างก็มีค่ะแล้วก็พยายามที่จะยั่วยุทหารไทยนะคะซึ่งทหารไทยก็พยายามที่จะไล่ออกไปที่บอกว่าหลอนกว่าผีเพราะอะไรผีเจอน้ำมนต์ยังหนีแต่เนี่ยไล่ก็แล้วสารพัดน้ำก็แล้วก็ไม่ยอมหนียืนหน้ามึนอึนอยู่ตรงนั้นรวมถึงยังพยายามที่จะขโมยรั้วลวดหนามอีกด้วยนะคะคือเหมือนเขาพยายามที่จะยั่วยุตลอดเวลาทั้งที่การวางแนวรั้วแบบนี้มันส่งผลดีด้วยซ้ำจะได้เห็นแนวเขตชัดเจนว่าของใครเป็นของใครไม่ต้องมาเถียงกันเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาเห็นได้ชัดว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยคือทหารกัมพูชาพยายามที่จะก่อกวนยั่วยุทุกครั้งไปค่ะเห็นเป็นไม่ได้เลยทหารกัมพูชาเนี่ยพอเห็นว่าทหารไทยมาบริเวณนี้ทีไรกางรั้วลวดหนามใหม่กริบทีไรโผล่ออกมาทุกทีมีอีกคลิปค่ะ
ไอ้โหละไม่ใจ
ไทยกัน
ไอ้เราได้ไอ้ไหนไม่รู้ละไอ้เราได้ไอ้đâu nhà là bao nhiêu
โอ้ยนี่คลิปนี้มาจากฝั่งทหารกัมพูชาเองเลยนะคะ
โอ้
ว่ามีหนึ่งคนไปเดี่ยวๆเลยพยายามที่จะเดินไปยั่วยุพูดคุยกับทหารไทยแล้วเราก็ได้ยินเสียงทหารไทยตะโกนว่ามันจะรุกล้ำเข้ามาเยอะเกินไปแล้วนะแต่สิ่งที่ทหารที่ยืนคนเดียวของกัมพูชาตอบกลับไปคือมึงนั่นแหละที่ลุกล้ำเข้ามา
โอ้โห
เขาไม่ยอมรับความจริงแต่ประการใดค่ะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
แต่ครั้งนี้เหมือนเป็นการเตรียมกับเพื่อนที่ตั้งกล้องไว้แล้วว่า
ให้ถ่ายไว้เหรอ
ใช่
ถ่ายไว้หน่อยถ่ายไว้หน่อย
ให้ดูความองอาจของชาติหน่อย
กำลังห้าวกำลังห้าวขอโชว์หน่อยทำงานกันเป็นกระบวนการจริงๆค่ะ
เจอแบบนี้ทุกวัน
จริง
ช่วงหลังๆนี้เราจะเจอลักษณะแบบนี้ค่อนข้างถี่ทวีความอ่อนไหวชาวบ้านเขาไม่สบายใจไม่สบายใจเพราะวันพรุ่งนี้เลือกตั้งถูกไหมถ้าหากมีปัญหาวันเลือกตั้งหรือมีปัญหาระหว่างกำลังกาบัตรเลือกตั้งฝั่งนั้นปุ้งปั้งแป้งโป้งขึ้นมารับรองว่าฝั่งประเทศไทยมีปัญหาแน่นอนฮะ
ใช่
เชื่อไหมเชื่อว่ามีไหมรอบสาม
มีแน่นอน
กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ยผมว่า1,000%นั่นแหละ100%นี่แหละ
เออช้าหรือเร็วเปล่า
ผมว่าดีไม่ดีจะเลือกตั้งไม่ได้อีกนะ
เออ
จะตุ้มกากบาทกาอะไรวิ่งชุลมุนเนี่ย เรียบร้อยเลย
วิ่งกันกลางคูหาเหรอ
ครับ
เออ เอาไงดีทำไงดี
ก็
จะได้เลือกไหมเนี่ย
นั่นแหละเสี่ยงนะครับเสี่ยง ต้องไปแต่เช้าหน่อย
เออ
ต้องรีบไปกาไปอะไร
เออ
อ๋อมันจบไป
ลุงสนุกแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
ค่ะ
ลุงสนุกอยู่จังหวัดสุรินทร์ลุงสนุกบอกเชื่อ 1000% มันเล่นเราแน่แต่จะเล่นเราวันไหนเราก็ตอบไม่ได้อยู่ที่มันจะทำวันไหนตอบไม่ได้เลยแต่กลัวว่าหากมันเล่นเราวันเลือกตั้ง8
อืม
กุมภาพันธ์และเล่นเราในขณะที่เรากำลังกาบัตรเลือกตั้งโอ้โห
โอ้โฮ
ไม่รับประกันความพังเลยนะ
เรื่องใหญ่
เออ
วุ่นวายแน่นอนนะฮะคือชาวบ้านอีสานใต้จะเจอลักษณะแบบนี้ค่อนข้างเยอะรู้สึกไม่สบายใจอยากไปเลือกตั้งแสดงความเป็นประชาธิปไตยของไทยไหมเต็มเปี่ยมในหัวใจ
ค่ะ เขาเตรียมใจเตรียมพร้อมมาแล้วมีเลขในดวงใจกันแล้วอะ
แต่ก็วัน
อืม
คือต่างกรรมต่างวาระแต่สาระสำคัญเหมือนกันหมดเลยคือกลัวว่าในระหว่างที่กำลังหย่อนบัตรเลือกตั้งกาบัตรเลือกตั้งมันปึ้งปั้งรับรองความไม่ปลอดภัยอ่ะเหตุการณ์ตรงกลางนี่พี่รุ่งแกเป็นนักรบ
ค่ะ นักรบเก่า
ซักอบรีด
อ๋อ
แกเปิดร้านซักอบรีดแกเป็นเจ้าหน้าที่คูหาแล้วก็ต้องทำหน้าที่ประชาชนคนไทยด้วย
ค่ะ อ๋อ อ๋อจำได้แล้วพี่เขาที่เคยช่วย
จำได้ ถูก
ซักอบรีดให้แบบฟรีๆเลยอะ
และลูกค้าแกนะตอนนี้เป็นทหารมาเพียบเลยนะฮะแล้วลูกค้าธรรมดาก็มีแต่ตอนนี้นักรบซักอบรีดก็ไม่ค่อยสบายใจหากวันเวลาที่มีวันที่ไปหย่อนบัตรเลือกตั้งแล้วมันปึ้งปั้งมาจะทำยังไงตกอกตกใจตอนนี้เนี่ยพี่รุ่งบอกว่าหากมันบึ้มบ้ามวันหย่อนบัตรอธิบายอีกทีงานนี้มีพังเช่นกันฟังอีกทีจากพี่รุ่ง
เออ อืม
แม่เองก็เป็นกรรมการการเลือกตั้งด้วยก็หวั่นๆอยู่อะค่ะ
อา
กลัวมันจะมีเหตุช่วงเลือกตั้งช่วงกำลังนับคะแนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็แซวๆกันอยู่ค่ะว่าให้ระวัง
อ๋อหลายคนก็มองว่าอุ๊ยจะได้ไปเข้าคูหาวะเนี่ยแม่มองอย่างนั้นไหม
ก็ คิดว่าน่าจะได้เลือกตั้งอยู่นะคะแต่หลังจากนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงต่อ
ค่ะ ค่ะในใจแม่พอมันมีเหตุการณ์เริ่มมีการยั่วยุเกิดขึ้นเริ่มแบบว่าเหมือนเขมรมันเริ่มเข้ามาประชิดแนวเริ่มเปิดผ้าอาวุธโชว์เราอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าปะทะรอบสามมีแน่ไหมคะ
คิดว่ามีนะคะ
อืม
เพราะว่า จากประสบการณ์หลายๆรอบที่ผ่านมา
ค่ะ
คิดว่ายั่วยุแบบนี้น่าจะมีอะค่ะ
อืม
คือ มีแน่นอนนะคะ
โอ้โฮมีแน่นอนเลย
พี่รุ่งก็กลัวกระสุนพุ่ง
ค่ะ
มีแน่นอนคือคาดการไว้เลยว่ารอบ3มาแน่แต่ยังไม่รู้เมื่อไหร่พี่รุ่งกลัวกระสุนพุ่ง
อืม
ไอ้วันที่เลือกตั้งพังแน่นอนฮะส่วนลุงสนุกก็ดูจะไม่ค่อยสนุกหากมันบึ้มบ้ามวันเลือกตั้งก็พังเหมือนกันอีกท่านหนึ่งคือป้าหงแดงเหรอ
เออหงเฉยๆ
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ป้าหงเฉยๆป้าหงศรีสะเกษป้าหงย่านอยู่ย่านไหน
อ๋
ย่านกลัว
อย่านแปลว่ากลัว
กลัว
ป้าหงในย่านเต็มที่เลยกลัวว่าเขมรจะยิงและถ้าหากเขมรมันยิงจริงๆป้าหงอะรับประกันความวิ่ง
อืม
แน่นอนฟังอีกทีจากป้าหง
เออแม่คิดยังไง
ก็คิดย่านอยู่ แต่ก็สิเฮ็ดจังได๋นะย่านก็ได้แต่เท่าย่านแล้ว
เออแล้วแม่จะไปเลือกตั้งบ่
ไป
เออแต่ก็ต้องแบบระวังเนาะ
เออ
เออ
คันมีหยังต่ำๆมากอะขึ้นรถไปเลยย่าน
ขึ้นรถไปเลยจ้า มีอะไรตุ้มตามขึ้นมาขึ้นรถไปเลยจ้าคือเตรียมรถเอาไว้อยู่ใกล้ๆเลือกตั้งก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมถ้าเลือกตั้งเสร็จเมื่อไหร่จะมีบึ้มบั้มขึ้นรถหนีเลยนี่คือความไม่สบายใจของพี่น้องประชาชนแถวแถวอีสานใต้
ค่ะ ค่ะ ทุกคนอยากเลือกตั้งนะคะคุณผู้ชมทุกคนอยากไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองในการที่จะกำหนดทิศทางของประเทศเราทุกคนมีเสียงเท่ากันไม่ว่าจะเป็นเลือกฝั่งใดก็ตามค่ะอย่างตัวเจ๊เอ๋เองโอ้โหเจ๊อยากเลือกเสียงเดียวของเจ๊ดังเท่ากันกับคนอื่นๆแต่เจ๊ตั้งใจว่ายังไงเจ๊จะไม่เสียสิทธิ์ค่ะเจ๊จะไปเลือกแน่ๆมีเลขในดวงใจมีพรรคในดวงใจของเจ๊แล้วแต่สิ่งเดียวที่เจ๊กลัวเจ๊กลัวว่าเจ๊จะไม่ได้เลือกค่ะ
ใช่ฮะ ครับ
เลยนะตอนนี้พี่ไม่ใช่แค่มือไก่หน้าผากนะเอาขาขึ้นมาช่วยกันก่ายแล้วคือพี่คิดอยู่ว่าเขมรมันแย่หนักแย่หนักช่วงใกล้เลือกตั้งอ่ะพี่ก็ภาวนานะขอให้เลือกตั้งก่อนแล้วมึงค่อยแย่กูค่อยเปิด แต่เราก็ไม่รู้อีกนะพี่กลัวเลยนะกลัวตรงนี้แหละเพราะว่าเลือกตั้งไปหลายพันล้านแล้วเด้อลงทุนไปหลายพันล้านเนี่ยจะไปยิงกันวันนั้น
โอ้เจ๊กลัวไม่ได้เลือกอ่ะถ้าเกิดมันมายิงในวันนั้นทำไงอ่ะถามว่าลงทุนลงค่าอะไรโถคุณผู้ชมบัตรลงคะแนน
ค่ะ
ไหนจะหีบไหนจะหน่วยและเจ้าหน้าที่ที่นั่งประจำหน่วยน่ะต้องจ่ายตังค์ทุกคนนะคะ
งบเลือกตั้งปีนี้
ใช่
7,800 ล้าน
เกือบหมื่นล้านนะพูดไปพูดมานะ
เขาไม่ได้เป็นแบบว่าจิตอาสามานั่งมาช่วยกันฟรีๆซะเมื่อไหร่ทุกอย่างมันคือเงินทั้งนั้นเลยอ่ะเจ๊เขาก็เลยกลัวว่าจะไม่ได้มีการเลือกตั้งค่ะคือใจเจ๊เนี่ยไม่อยากเลยให้มันมีการปะทะกันเนี่ยขอได้ไหมถ้าเกิดว่ามันห้ามไม่ได้จริงๆขอให้มันพ้นช่วงเลือกตั้งไปก่อนค่ะมันลงทุนไปตัวเลขเท่าไหร่นะไข่มุก
ค่ะ 7,800 ล้านแล้วก็อาจจะมีเกินด้วย
เกือบหมื่นล้าน
เกือบหมื่น
นะเกือบหมื่นล้านเลยแหละ
เห็นไหมใช้คำว่าเกือบหมื่นล้านเลยจะมามีปัญหาในวันพรุ่งนี้ไม่ได้นะคะเจ๊เนี่ยหวั่นใจเพราะว่ามันยั่วยุหนักเลยอ่ะคุณผู้ชมมาหนักเลยเนี่ยพาเครียดเหมือนกันนะแอบกังวลเหมือนกัน
ค่ะ